ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักม่วงอกล่องเด้อจ้าบักม่วงอกล่อง อยู่กับ หัวบันไดบ้านล่ะพี่น้อง นะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักม่วงอกล่องเด้อจ้าบักม่วงอกล่อง อยู่กับ หัวบันไดบ้านล่ะพี่น้อง หน้าบ้านเลยจ้า อันที่แรกก็เป็นดอกดกดกเด้อพี่น้องหน่วยหน่อย หล่นค่ะพี่น้องมันหล่น ฝนก็บ่ตกเนาะตามมีตามเกิดล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลดอกอยู่บ้านนี่ก็ได้ไหลบ่สะดวกเพิ่นก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะเพื่อให้มันได้ พอใช้พอสอยในหมู่บ้าน ที่แรกก็โอ้ยดกคือกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็ยังหล่นพุ่นน่ะพี่น้อง ขนาดหน่วย ซ้ำนี่แล้วก็ยังหล่นเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยคือเด้อจ้าหลวงพ่อลั่นระฆังแล้ว สิไปวัด มีตามเกิดล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลดอกอยู่บ้านนี่ก็ได้ไหลบ่สะดวกเพิ่นก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะเพื่อให้มันได้ พอใช้พอสอยในหมู่บ้านลิ้นงูมันสิเป็น หน่วยยาวๆคือลิ้นคือเพิ่นว่านั่นล่ะ พี่น้อง อันนี้ก็ จักสิรอดบ่รอดคือกันเด้อนาถใจนับบังบวงข่อยแท้ ข่อยก็ทำใจล่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าอย่าไปซีเรียส เออเหลือส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นมื้อนี้กับ มะม่วงเขียวใหญ่เด้พี่น้องเขียวใหญ่ อันนี้กับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักม่วงอกล่องเด้อจ้าบักม่วงอกล่อง อยู่กับ หัวบันไดบ้านล่ะพี่น้อง นะสิพามาเบิ่งอีกหมู่ต้นเก่าๆที่เคยให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ อัน ขึ้นใหม่ๆก็ดอกบักคักเด้ อันหมู่รอดมาได้เด้นี่ก็โหดน้ำอยู่คือกันล่ะพี่น้องโหดมือเว้นมือตามสภาพร่างกายของเจ้าของรับได้เนาะพี่น้อง อันต้น ก็โหดมือละสองคุสามคุไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พอให้มันลอยหน่วยบ่แต่อยู่นี่ก็กำลังเป็นดอกก็มีเด้พี่น้องเนี่ยกำลังเป็นดอก ซ้อนกันขึ้นมาอีก อันข่อยก็หดน้ำตาหน่วยใหญ่ใหญ่กันเขาได้เป็นเต็มที่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เหี่ยว เก็บ หล่นถิ่มพี่น้องเอ้ยมันสิรอดให้ข่อยได้กินพ่อ ก็หล่นหลายคือกันเด้พี่น้องพุ่นน่ะ หล่น โอ้ยข่อยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย หน่วยใหญ่มันกำลัง ม่วงอกล่อง บักม่วงอกล่องต้นนี้สิเป็นบักม่วง ใหญ่เด้พี่น้องอกล่องใหญ่บ่แม่นอกล่องน้อยอันแบบโบราณโบราณเด้อัน ก็หดมือละสองคุสามคุไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พอให้มันเด่มงามกำลัง กำลังสิส้มเนาะพี่น้องลิ้นงูมันสิเป็นหน่วยยาวๆคือลิ้นคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง อันนี้กับจักสิรอดบ่รอดคือกันเด้บ่มีก็ซื้อเขากินเนาะพี่น้องก็สิพอได้กินอยู่ติก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิเหลืออยู่ส่ำใดมันโลนคักโลนกินส่ำนั่นล่ะเนาะอันนี้ก็หดน้ำคือกันเด้พี่น้อง ตื่นมายามมื้อเช้าก็มาหดน้ำมื้อเว้นมื้อพี่น้องบ่ได้หดคู่มื้อดอกหดมื้อเว้นมื้อเด้อจ้าหลวงพ่อลั่นระฆังแล้วสิไปวัดร้อยหน่วยบ่แต่อยู่นี่กับกำลังเป็นดอกก็มีเด้พี่น้องเนี่ยกำลังเป็นดอกซ้อนกันขึ้นมาอีก อันข้อยก็หดน้ำตั้งอันนี้เพิ่นเอิ้นมะม่วงลิ้นงูพะนะพี่น้องเอิ้นบักม่วงอนาถใจนับบักม่วงข่อยแท้ข่อยก็ทำใจล่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าอย่าไปซีเรียสเออเหลือส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นอนาถใจนับบักม่วงข่อยแท้ข่อยก็ทำใจล่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าอย่าไปซีเรียสเออเหลือส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นกินส่ำนั้นล่ะเนาะอันนี้ก็หดน้ำคือกันเด้อพี่น้อง ตื่นมายามมื้อเช้าก็มาหดน้ำมื้อเว้นมื้อพี่น้องบ่ได้หดคู่มื้อดอกหดมื้อเว้นมื้อนี่กับมะม่วงเขียวใหญ่เด้อพี่น้องเขียวใหญ่อันนี้กับพี่น้องหน่วยน้อยก็ติดบาดนี้ก็หล่นคือกันเด้อพี่น้องมันนะหล่นจักสิเหลือให้กินเท่าใดล่ะพี่น้องเหลือส่ำใดก็กินหน่วยใหญ่ใหญ่กันเขาได้เป็นเต็มที่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เหี่ยวเก็บหล่นถิ่มพี่น้องเอ้ยมันสิรอดให้ข่อยได้กินพ่อม่วงอกล่องบักม่วงอกล่องต้นนี้สิเป็นบักม่วงใหญ่เด้พี่น้องอกล่องใหญ่บ่แม่นอกล่องน้อยอันแบบโบราณโบราณเด้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบักม่วงอกล่องเด้อจ้าบักม่วงอกล่องอยู่กับหัวบันไดบ้านล่ะพี่น้องนะอนาถใจนับบักม่วงข่อยแท้ข่อยก็ทำใจล่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าอย่าไปซีเรียสเออเหลือส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นพี่น้องหน่วยน้อยก็ติดบาดนี้ก็หล่นคือกันเด้อพี่น้องมันนะหล่นจักสิเหลือให้กินเท่าใดล่ะพี่น้องเหลือส่ำใดก็ตามมีตามเกิดล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลดอกอยู่บ้านนี่ก็ได้ไหลบ่สะดวกเพิ่นก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะเพื่อให้มันได้พอใช้พอสอยในหมู่บ้านแห้งก็แห้งอันนี้ก็ถือว่าคือสิรอดแล้วล่ะพี่น้องนี่อันนี้เป็นบักม่วงอกล่องเนาะจ้ะสวยๆตามมีตามเกิดล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลดอกอยู่บ้านนี่ก็ได้ไหลบ่สะดวกเพิ่นก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะเพื่อให้มันได้พอใช้พอสอยในหมู่บ้านพี่น้องหน่วยน้อยก็ติดบาดนี้ก็หล่นคือกันเด้อพี่น้องมันนะหล่น จักสิเหลือให้กินเท่าใดล่ะพี่น้อง เหลือซ้ำใดก็กินหน่วยใหญ่ใหญ่กันเขาได้เป็นเต็มที่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เหี่ยว เก็บ หล่นถิ่มพี่น้องเอ้ยมันสิรอดนี่ข่อยได้กินพ่อตามมีตามเกิดล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยไหลดอกอยู่บ้านนี่ก็ได้ไหลบ่สะดวกเพิ่นก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะเพื่อให้มันได้ พ่อใส่พ่อซอยในหมู่บ้านมีก็ซื้อเขากินเนาะพี่น้องก็สิพอได้กินอยู่ติก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเหลืออยู่ส่ำใดมันโลนคักโลนร้อยหน่วยบ่แต่อยู่นี่ก็กำลังเป็นดอกก็มีเด้พี่น้องเนี่ยกำลังเป็นดอก ซ้อนกันขึ้นมาอีก อันข่อยก็หดน้ำตาสิพามาเบิ่งอีกหมู่ต้นเก่าๆที่เคยให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ อัน ขึ้นใหม่ๆก็ดอกบักคักเด้ สวัสดียามเช้าพี่น้องที่พามาเบิ่งบักม่วง อยู่หน้าบ้านแม่ยายเก่งกินซ้ำนั่นล่ะเนาะอันนี้ก็หดน้ำคือกันเด้อพี่น้อง ตื่นมายามมื้อเช้าก็มาหดน้ำ มื้อเว้นมื้อพี่น้องบ่ได้หดคู่มื้อดอกหดมื้อเว้นมื้อ อันหมู่รอดมาได้เด้นี่ก็หดน้ำอยู่คือกันล่ะพี่น้องหดมื้อเว้นมื้อตามสภาพร่างกายของเจ้าของรับได้เนาะพี่น้อง อันต้น ก็หดมื้อละสองคุสามคุไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พอให้มันได้ ก็หล่นหลายคือกันเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ หล่น โอ้ยข่อยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย หน่วยใหญ่มันกำลัง ม่วงอกล่อง บักม่วงอกล่องต้นนี้สิเป็นบักม่วง ใหญ่เด้พี่น้องอกล่องใหญ่บ่แม่นอกล่องน้อยอันแบบโบราณโบราณเด้ ร้อยหน่วยบ่แต่อยู่นี่ก็กำลังเป็นดอกก็มีเด้พี่น้องเนี่ยกำลังเป็นดอก ซ้อนกันขึ้นมาอีก อันข่อยก็หดน้ำตามนี่กับ มะม่วงเขียวใหญ่เด้พี่น้องเขียวใหญ่ อันนี้กับ ที่แรกก็โอ้ยดกคือกันเด้พี่น้องอันนี้ก็ยังโลนพุ่นน่ะพี่น้อง ขนาดหน่วย ซ้ำนี่แล้วก็ยังโลนเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยคือก็สิพามาเบิ่งอีกหมู่ต้นเก่าๆที่เคยให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ อัน ขึ้นใหม่ๆก็ดอกบักคักเด้นี่กับ มะม่วงเขียวใหญ่เด้พี่น้องเขียวใหญ่ อันนี้กับไปซุ่มได้เย็นให้มัน รากมันชุ่มชื้นเนาะ เพื่อให้มันได้รอดเนาะพี่น้องเหลือซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นล่ะเนาะพี่น้องแล้วก็มีก็ซื้อเขากินเนาะพี่น้องก็สิพอได้กินอยู่ติก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเหลืออยู่ซ้ำใดมันโลนคักโลน ที่แรกก็โอ้ยดกคือกันเด้พี่น้องอันนี้ก็ยังโลนพุ่นน่ะพี่น้อง ขนาดหน่วย ซ้ำนี่แล้วก็ยังโลนเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยคือ สวัสดียามเช้าพี่น้องที่พามาเบิ่งบักม่วง อยู่หน้าบ้านแม่ยายเก่งนะม่วงอกล่อง บักม่วงอกล่องต้นนี้สิเป็นบักม่วงใหญ่เด้พี่น้องอกล่องใหญ่บ่แม่นอกล่องน้อย อันแบบโบราณโบราณเด้ซุ่มได้เย็นให้มันรากมันชุ่มชื้นเนาะเพื่อให้มันได้รอดเนาะพี่น้อง เหลือซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นล่ะเนาะพี่น้อง แล้วแห้งก็แห้งอันนี้ก็ถือว่าคือสิรอดแล้วล่ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นบักม่วงอกล่องเนาะจ้ะสวยๆอันนี้เพิ่นเอิ้นมะม่วงลิ้นงูพะนะพี่น้องเอิ้นบักม่วงอันก็โหดมือละสองคุสามคุไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องพอให้มันนี่กับมะม่วงเขียวใหญ่เด้พี่น้องเขียวใหญ่อันนี้กับอนาถใจนะบังบวงข่อยแท้ข่อยก็ทำใจล่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าอย่าไปซีเรียสเออเหลือซ้ำใดก็กินไปซ้ำนั้นบ่แน่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคันมันเหลือบ่มก็สิให้พี่น้องเบิ่งนำคือเก่าล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนี่กับมะม่วงเขียวใหญ่เด้อพี่น้องเขียวใหญ่อันนี้กับบ่มีก็ซื้อเขากินเนาะพี่น้องก็สิพอได้กินอยู่ติก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิเหลืออยู่ซ้ำใดมันโลนคักโลนแน่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคันมันเหลือบ่มก็สิให้พี่น้องเบิ่งนำคือเก่า